น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูท่านแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อมนธัญมนหมวดเหมนหรือชื่อทางธรรมมั่นแสงธรรมกล้าจนค่ะ อายุ 48 ปี ตอนนี้กำลังเป็นนักศึกษาระดับอริยปัญญาตรีชั้นปีที่ 3 หลักสูตร 7 ปีค่ะ ตอนนี้บำเพ็ญอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ ก็วันนี้ก็ขอโอกาสครูเข้ามาส่งการบ้านค่ะ ไม่ทราบว่าจะเป็นหัวข้อเรื่องอะไรน่าจะเป็น เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนหรือ อะไรนะคะทุกข์หายฉับพลันก็น่าจะได้ค่ะ คือมันสภาวะจะขอโอกาสพูดสภาวะเกี่ยวกับการได้เรียนรู้การประมาณของตัวเองอะค่ะ คือ เรารู้สึกว่าการประมาณของตัวเองเนี่ยยังไม่ดีพอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ กระทำทางกายหรือการพูดจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำพูดวาจาอะไรของเรา แล้วโดยเฉพาะที่เราเจอกับตัวเองคือเรื่องวาจาเรื่องการพูดเกี่ยวกับกิเลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดเกี่ยวกับการคาถาวัตถุสิบ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำให้เราได้เห็นกิเลสตัวเองได้ลดละกิเลสตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแต่มันขาดการประมาณตรงที่ว่าเราจะ ขาดการประมาณในการพูดในการละเทศะฐานะอะค่ะมันไม่ค่อยถูกต้องถูกเท่าไหร่มันก็เกิดทำให้คนที่เขารับฟังเราหรือคนที่เขาไม่ศรัทธาเราอย่างเงี้ยค่ะท่านจะเกิดอาการคล้ายๆว่าปฏิฆะอาการที่ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราพูดได้อย่างเงี้ยค่ะ มันหนูจะขาดการประมาณตัวนั้นอยู่ เพราะว่า พอเราพูดออกไปแล้วเนี่ยเราก็ยังรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะเราก็พูดถึงแต่สภาวะของตัวเราเองนะพูดแต่เรื่องกิเลสของตัวเราเองเราก็พยายามไม่พาดพิงถึงผู้อื่นหรือว่ามีบางครั้งบ้างที่เราพาดพิงถึงผู้อื่นแต่เราก็ไม่ได้มีจิตเจตนาในการที่จะไป เพ่งโทษหรืออะไรท่านนะคะคือยกท่านขึ้นมาเป็นผัสสะเพื่อที่ว่าจะให้ พูดจะแสดงให้แสดงออกไปสื่อออกไปว่าเราเห็นกิเลสของตัวเองอย่างไรจากการที่ได้ผัสสะจากท่านที่เป็นเราต้องขอบคุณท่านนะคะที่ท่านมาเป็นผัสสะให้เราได้เห็นกิเลสของเราแต่บางครั้งเนี่ย การที่เราพูดไปเนี่ยมันก็ทำให้ท่านเข้าใจผิดได้ในคนที่เราพาดพิงถึงหรือมีเหตุการณ์ร่วมด้วยทั้งที่เราก็ไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะพูดแม้แต่จะเป็นเรื่องดีคือกถาวัตถุสิบเรื่องให้เราพ้นกิเลสนี่แหละเราต้องมีการประมาณทั้งประมาณในเรื่องอัตตัญญุตา อัตถัญญุตาคือคุณประโยชน์ที่จะได้รับนะคะว่ามันจะ สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกว่าหรือจะเป็นโทษมากกว่าในกาละนั้น อะไรนะคะสถานที่นั้นฐานะนั้นเนี่ยเราควรจะพูดออกไปดีกว่าไหมหรือว่าไม่ต้องพูดจะดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราประมาณทั้งต้องประมาณทั้งตัวของตัวตนของเราเองว่าสิ่งที่เราปฏิบัติทำได้ดีพอหรือยังแล้วก็ปฏิบัติในหมู่แล้วก็ต้องประมาณในหมู่คนประมาณในตัวบุคคลเลยอะค่ะคนที่จะมาคนที่ท่านรับฟังเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จนบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดความทุกข์ขึ้นนะคะมันเห็นทุกข์ว่าเอ๊ะเราก็พยายามพูดแต่กิเลสของเรานะแต่ทำไมมันเหมือนจะมีบางท่านที่ท่านฟังแล้วท่านจะไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดอาการปฏิฆะโดยเราก็ว่าเราอะพยายามที่จะไม่ คือให้ไปกระทบจิตวิญญาณของท่านน่ะน้อยที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีตัวนี้มันจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเกรงอะค่ะในการที่จะพูดสื่ออะไรออกไปอย่างเงี้ยจนทำให้ตัวเองพูดจาแบบตะกุกตะกักมันเหมือนเกิดอาการกลัวขึ้นมาว่ากลัวว่าคำพูดของเรานะจะไปกระทบจิตวิญญาณของคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ได้ล้างความกลัวของตัวเองตัวนี้ด้วยถ้าเราไม่พูดออกไปเลยเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อออกไปจริงๆนะคือการให้ได้เห็นแล้วก็ได้ล้างกิเลสของตัวเองแล้วก็ได้เป็นการเพื่อให้ผู้อื่นที่ท่าน มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสภาวะที่สูงกว่าเราที่ท่านมองเห็นตัวกิเลสที่เรายังไม่เห็นนะให้ท่านช่วยชี้แนะแล้วก็ คล้ายๆว่าชี้ขุมทรัพย์ให้เราอะในการที่จะล้างกิเลสตัวนั้นๆน่ะให้ท่านชี้แนะเราได้อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีจิตเจตนาที่จะไปข่มเบ่งหรือว่าไม่มีจิตหาเผยยะเลยในจิตของตัวเองมีแต่จิตบริสุทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเป็นเพื่อที่จะให้ผู้ที่ท่านมีภูมิรู้กว่าได้ชี้แนะบอกทางอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีจิตที่จะเขาเรียกว่าอะไรไปข่มเบ่งคนอื่นมีการไม่อยากไปยกตนเทียบเท่าใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งมันก็ คือได้เรียนรู้การประมาณนะคะทั้งคือทุกสิ่งทุกอย่างประกอบทุกอย่างของการประมาณเนี่ยก็คือเป็นธรรมัญญุตานั่นแหละเป็นการประมาณในธรรมทั้งหมดอะค่ะทั้งประมาณในตัวตนของตัวเองประมาณตัวประมาณในผู้อื่นประมาณในหมู่คนประมาณในตัวบุคคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณในการกาละเวลาฐานะเนี่ยค่ะ ก็จะพยายามเรียนรู้ในการที่จะประมาณ ให้ดีและเหมาะสมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะตามที่ ได้ปฏิบัติอยู่ในหมู่กลุ่มหมู่มิตรดีสหายดีนี่ก็เป็นอานิสงส์เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ก็มี การส่งการบ้าน มีค่ะกราบขอบพระคุณครูรู้ค่ะแล้วก็เจริญธรรมเป็นพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอถ้าครูท่านใดจะช่วยชี้แนะก็ช่วยชี้แนะ ขอบพระคุณค่ะ
พี่มนต์ก็จะ อย่างแรกนะคะพอฟังพี่มนต์พูดวันนี้ฟังไอจิมมาส่งกันบ้านค่ะเข้าใจแล้วค่ะทำไมทุกคนอยากมาอยู่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ การอยู่ในองค์ประกอบที่ดีอย่างภูผาฟ้าน้ำเนี่ยค่ะทำให้แต่ละคนนะคะพูดทุกคำเนี่ยก็คือคำที่เป็นธรรมะเป็นสภาวะธรรมนะคะแล้วก็เป็นเหลี่ยมมุมที่ ละเอียดยิ่งขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้พูดเผื่อทุกคนเลยนะคะ ทีมงานภูผาฟ้าน้ำนะมาส่งกันบ้านค่ะจะเป็นแรงที่จะทำให้ ทุกคนนะคะเริ่มสังเกตตัวละเอียดได้มากยิ่งขึ้นและสิ่งที่พี่มนต์ชัดพี่มนต์ก็ชัดอยู่นะคะว่าอันนี้คือการประมาณการกระทำเป็นศิลปะที่เราก็ต้องฝึกต่อไปถ้าเราชัดอยู่แล้วว่าเราไม่ได้มีกิเลสส่วนที่เรากล่าวมาเพราะฉะนั้นมันคือศิลปะในการที่ต้องฝึกฝนค่ะซึ่งถ้าเราหยุดพูดเนี่ยเราก็จะไม่ได้ฝึกฝนการนี้ค่ะ พอฝึกฝนแล้วก็พูดสิ่งที่เราทำเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็จะเริ่มสังเกตออกค่ะว่าประมาณไหนที่มันคือศิลปะที่เหมาะสมค่ะ ก็คือทำอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าเรามีตัวที่เราจะสังเกตแล้ว จากครั้งแรกเราเริ่มเห็นแล้วว่าอ้อไม่ใช่นะ พูดระดับนี้กับบุคคลนี้ยังไม่ได้มันอาจจะเป็นแค่ประมาณของเรื่องบุคคลก็ได้แต่เนื้อหาเนี้ยกับคนอื่นอาจจะโอเคได้ นะคะ ค่ะมันเป็นสิ่งของศิลปะในการฝึกฝนค่ะก็ยินดีด้วยนะคะที่ เห็นตัวนี้ค่ะและฝึกฝนในเรื่องนี้ค่ะฝึกฝนในการพูดในเรื่องของคาถาวัตถุ10ร่วมกันค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะที่มาเป็นตัวอย่างดีๆค่ะ ในการที่อยู่กับหมู่มิตรดีค่ะมาแบ่งปันสภาวะพวกนี้กับให้พวกเราฟังค่ะขอบคุณค่ะมีออนค่ะเสริมอะไรไหมคะ
คุณค่ะ
ออนก็อยากจะอนุโมทนากับ น้องมนนะคะ ในการที่เราได้องค์ประกอบดีๆ ในการที่จะบำเพ็ญเนี่ยค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เป็นกุศลนะคะ ที่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้บำเพ็ญแล้วก็ได้ใช้องค์ประกอบดีๆ อย่างนี้ด้วยในการที่จะมาลดละกิเลสของตัวเองแล้วก็ฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนโลกวิทูเนาะที่อาจารย์บอกเพราะว่า ถ้าเรากิเลสหยาบๆเราก็ลดละมาแล้วใช่ไหมตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการประมาณเนาะในการกระทำให้พอเหมาะบางทีถ้าเราพูดไปแล้ว ถ้าเขาไม่รู้เรื่องมันก็เป็นการเพ้อเจ้อนะคะ มันก็ผิดศีล
ใช่ค่ะ
คือเขารับไม่ได้ใช่ไหมคะแต่นั่นมันก็ ถ้าเรายังไม่รู้มันก็เป็นการได้เรียนรู้นั่นแหละค่ะพอเราเรียนรู้เราก็ได้รู้ว่าตรงนี้เราประมาณผิดนะเราก็ได้ มาให้ปัญญากับตัวเองว่าประมาณขนาดนี้มันผิดเราก็ลดลงมาหรือเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันก็เป็นการฝึกของเรานั่นแหละค่ะ ก็อนุโมทนากับการปฏิบัติธรรมของน้องมนต์นะคะ เห็นความเจริญในความก้าวหน้าของน้องทุกครั้งที่เห็นมาส่งการบ้านก็ละเอียดขึ้นทุกๆครั้งนะคะ ก็อนุโมทนาค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะและชาวซูมก็ละเอียดอย่างนี้ได้นะคะถ้าเรามาร่วมกันฟังอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะพอเราเริ่มเห็นเหลี่ยมมุมเราก็จะช่างสังเกตได้อัตโนมัติของเราเองค่ะ ท่านถัดไปเป็นใครคะ
ท่านถัดไปคุณอาภาค่ะ